โอเคนะ ตอนนี้คือคลิปวันถัดมานะ ต่อจากคลิปวันที่ผมทำนะ ไม่รู้ว่าผมจะเอาคลิปไหนเรียงกันก่อนนะ แต่คือแบบ ผมโคตรตกใจทุกคน คือตอนนั้นไอเนี่ยมันกำลังมา ผมก็เลยเข้าเซิร์ฟวีแล้วระหว่างผมรอประมาณ 5 นาทีมั้ง ผมรอประมาณ 5 นาที ผมก็เลยไปเปิดไข่เล่นนะ เปิดไข่ตรงนู้นเล่นนะ แล้วคือ พอแซนต้ามา ผมก็ไล่เก็บไล่เก็บตามทางนี่แหละ แล้วผมไม่รู้ไงว่าแบบปกติถ้าแบบ สัตว์เลี้ยงยักษ์อ่ะมันตกลงมา มันจะเป็นไข่หรือว่ามันจะ เป็นถุงหรือว่าเป็นกล่อง ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็เลยเปิดดูสัตว์เลี้ยงว่าผมได้มายัง นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมได้ ไม่ใช่อะไรทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ ผมไม่ได้จากไอแซนต้านะ ผมได้จากเปิดไข่ ผมไม่ได้ดูตรงนี้ โคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ นี่นะ นี่คือครอบครัวใหม่ของเรา โคตรน่ารักอ่ะ แต่จริงๆนะ จริงๆผมอยากได้เป็น snowman มากกว่า แต่ไม่เป็นไร เป็นสัตว์ยักษ์อะผมไม่ค่อยมีด้วยสัตว์ยักษ์อะโคตรดีใจอะ ทุกคนดู มันตัวเท่าไอ้นี่เลยนะ ตัวเท่าไอ้ ตัวหินผมเลย สูงกว่านิดนึงเพราะมันลอยนะ ไม่รู้ทำไมมันถึงลอย ปกติเพชรมันตัวเท่านี้หมดเลยไหมสัตว์ยักษ์อะ ดูน้องสิ น้องน่ารักมากเลย ผมว่าอัปเดตนี้ไอตัวเนี้ยได้ง่ายแน่เลย ได้ง่ายพอๆกับไอตัวหินแน่เลย ผมคิดว่าอัปเดตนี้ผมจะไม่ได้แล้วเนี่ย ผมนั่งเปิดตั้งนานเนี่ย แล้วระหว่างตอนนอนผมก็มา AFK ตีตรงนี้นะ แต่ไปตีเซิร์ฟหลักนะ เซิร์ฟหลักได้เยอะกว่า มีคนมา boost ให้ แล้วก็ มีคนช่วยตีนะ เราก็ได้มาเยอะมาก ตอนแรกผมได้ หลัก trillion เลยนะ มีอยู่ 1.5 มั้ง 1.5 T มั้ง ประมาณนั้น เราเปิดไปเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ 800 ล้านเหรอ ถึงจะได้ตัวนี้ น่ารักมากเลย โอเคนะ เดี๋ยวคลิปมีแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต เราจะเอาคลิปมาเรียงต่อๆกันนะ